ปอนอยากให้ทุกคนเนี่ยมีหน้าใสได้ใช้ Niacinamide สูตรคลินิกเกรดทางการแพทย์เนี่ยอันนี้คือ Niacinamide เกรดทางการแพทย์นะครับใครเข้าคลินิกเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าอยากหน้าใสก็เมโสหน้าใสใช่ไหมแต่เนี้ยเหมือนเมโสหน้าใสในขวดทุกคนเพราะว่าอะไรสารสกัดที่ใส่ไปเนี่ยเกรดคลินิกทั้งหมดแล้วก็นำเข้า Niacinamide เนี่ย 5% นะครับแล้วก็มีตัว growth factor เกรดเดียวกับคลินิกเลยคือ EGF ทำให้เวลาใช้ไปแล้วเนี่ยลดรอยดำฝ้ากระจางหน้ากระจ่างใสผิวแข็งแรงรูขุมขนเบียดนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องของความหมองคล้ำเนี่ยอยากมีหน้าใสขึ้นเนี่ยทางออกเดียวเลยนะคือการใช้สกินแคร์ต่อเนื่องทุกวันครับแล้ววันนี้ปอนมีตัวสกินแคร์รุ่นใหม่เซรั่มหน้าเงา B35 ที่ใช้ได้ 1 เดือนเต็มทุกคนคือใช้ไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าหน้ากระจ่างใสขึ้นได้จริงนะครับแล้วก็ผิวแข็งแรงหน้าไม่บางด้วย1ขวด699นะครับ25 ml เห็นคลิปนี้เอาไปเลย350 บาทนี่ครับ อยากมีผิวเงาผิวกระจกผิวกระจ่างใสนะครับเซรั่มหน้าเงา B35 สูตรคลินิกแนะนำเลยว่าต้องมีติดบ้าน